ทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะหูยดีใจสุดๆมาหาเห็ดผึ้งหวานหน้าร้อนจ้ะเกิดแล้วจ้ะนี่จ้ะ โอ้โหทุกคนดูนี่จ้ะว้าย อุ้ย เกิดแล้วจ้ะ ทุกคนโอ้คนเข้าป่าไปด้วยกันมือสั่น โอ้ ว้าย นี่จ้ะ โอ้ ทุกคน นี่จ้ะนี่อีกดอกนึงโอ้ งามๆเลยจ้ะตุ้มๆ โอ้ทุกคน เห็ดหน้าแหลกก็มีจ้ะ โอ้งามๆเลยจ้ะดูนี่จ้ะ โอ้ทุกคนดูกันอยู่กระถางจ้ะ ปู แข็งเป๊ก นี่จ้ะ อันนี้แก่แล้ว อันนี้ค่ะ โอ้ทุกคน ดูนี่ ลูกนางไม่เอา โอ้ทุกคนตื่นเต้นมากจ้ะโอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ ขาแข็งๆเลยจ้ะ นี่ดอกนี่จ้ะ นี่โดนแทะ โดนแทะไม่เป็นไรจ้ะ ว้าย ฟ้าไม่เนียน โอ้โหความกุ้งมาฟัน โดนแทะเอาจ้ะ โดนแทะก็เอา โอ้ โอ้ โอ้ยตื่นเต้นสุดๆจ้ะไม่คิดว่าจะหมานอย่างนี้ โอ้ย โอ้ยเอาถุงมานิดเดียวเองจ้ะ ดูดอกนี้ดูดอกนี้ ทุกคนมาเจอเมื่อสายปล่อยไว้เป็นเชื้อจ้ะปล่อยไว้เป็นเชื้อตายไหม อู้นี่แข็งเป๊ก แต่ก็ไม่เอาจ้ะ โดนจ้ะ โดนโดนไม่เอาจ้ะ อีกดอกจ้ะทุกคน ว้าย โดนแท้แล้วก็เอาจ้ะ นี่จ้ะหนึ่งดอกอู้ตุ้มๆอ่อนๆ ขาไปแล้วจ้ะ ดอกนี้ ว้าย เอาได้ป่ะเนี่ย จะดูก่อน อู้ได้จ้ะ ขายังไม่ไปเลยจ้ะว้าย สองดอกสองดอก โอ้ ว้าย โอ้ยทุกคน มือสั่นใจสั่น ว้าย นี่จ้ะ เอ่อโฟโต้ โอ้ทุกคน สามดอกแฝด หมานหมาน นี่จ้ะโอ้โหยังไม่ครึ่งป่าเลยจ้ะทุกคน ดูนี่จ้ะ โอ้ขาแข็งเป๊ก เอาไว้ดีไหม เอาไปไป คน นี่ก็อีกหนึ่งดอกอย่างนี้งามๆเลยจ้ะ ว้าย ว้ายกระเด็นกระดอน โอ้ยข้างๆกันอีกสามอีกสองดอกจ้ะ เห็ดมันปูก็เกิดแล้วจ้ะได้สองดอก นี่จ้ะ ยังไม่ครึ่งป่าเลยจ้ะ นี่จ้ะ งามๆนี่ดอกนี่จ้ะทุกคน โอ้ ป่านี้มัน เห็ดผึ้งหวานหน้าร้อนจ้ะ โอ้งามๆนะจ้ะ นี่ดอกนี่จ้ะ ดอกงามๆจ้ะทุกคนโอ้ สาม สามดอกงามๆหนึ่ง สองดอก สามดอก งามงาม นี่จ้ะ โอ้โห ดูดอกนี่จ้ะป๊าด โอ้โหตันตัน นี่ดอกหนึ่งจ้ะ ตามไปเอาน้องเขา นี่จ้ะ ขอขอ นี่จ้ะ แฝดดูนี่ไว้ แฝดแฝดงามงาม ทุกคนมาวันนี้โชคหมานสุดๆจ้ะมีแต่ตุ้มๆกำลังกินเลยจ้ะ โอ้ย แต่ตุ้มๆกำลังกิน นี่ดอกเลยจ้ะ โอ้ย มีลูกด้วย โอ้ยทุกคนดูนี่จ้ะ โอ้ย มือไม้สั่นไปหมด โอ้ทุกคน วันนี้หมานเห็ดผึ้งหวานหน้าร้อนจ้ะเต็มถุงเลยจ้ะมีไม่มาถุงเดียวจะตื่นเต้นมากเลยจ้ะยังไม่ครึ่งป่าเลยจ้ะยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าใครชอบกินเห็ดเข้าป่าหาเห็ดจ้ะเห็ดมันปูก็เกิดแล้วจ้ะเจอสองดอก คลิปนี้ก็ตื่นเต้นจ้ะมือสั่นใจสั่นหมดเลยจ้ะ โอ้ไม่คิดว่าจะเจอ ไม่ได้ตั้งใจมาดูจ้ะเห็นดูคลิปเขาเห็ดผึ้งหวานไม่คิดว่าจะเจอจ้ะมีแต่งามๆตุ้มๆทั้งนั้นเลยกำลังกินทั้งนั้นเลยจ้ะ คนเข้าป่าก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะทำทุกวันให้มีความสุขทุกๆวันจ้ะชีวิตเราน้อยนักจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้ะ